สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านที่ติดตามข่าวสารต่างๆของน้องต้นข้าวจะต้องไม่พลาดในคลิปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิวงานในการแสดงของน้องต้นข้าวในวันนี้ และที่สำคัญก็คือ ผลคะแนนการโหวตของไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า และอีกแคมเปญก็คือใน Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับคุณผู้ชม และเทปล่าสุดของน้องต้นข้าวในรายการดวลเพลงชิงทุน ซึ่งในเทปนี้มีความพิเศษอย่างไรกันบ้าง และคณะกรรมการได้พูดถึงน้องต้นข้าวอย่างไรกันบ้าง เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสำหรับในคลิปนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากสำหรับในวันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดที่ต้องการตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวและทีมงานสำหรับคิวงานในวันนี้ ซึ่งตรงในวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาในงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ที่วัดราชบำรุง ตำบลหนองขาม อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี และ เอฟ ซี แฟนคลับ ก็สามารถเดินทางตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวและทีมงานกันได้เลยนะครับ และหลายๆงานที่ผ่านมา เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านก็ต่างเดินทางตามไปให้กำลังใจลูกสาวกันเยอะมากๆ เวทีแตกทุกเวที ซึ่งเมื่อคืนนะครับ ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เกิดไฟตกอย่างกระทันหัน แต่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ยังรอชมน้องต้นข้าวกันอย่างล้นหลามทั้งสองงานเลยทีเดียวนะครับ เพราะความรักและความเมตตาจาก เอฟ ซี แฟนคลับ ถือว่าน้องต้นข้าวรักษามาตรฐานในการแสดงได้อย่างดีเยี่ยมทั้งสองเวที และสุดยอดทั้งสองเวที เป็นความสุขต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะมี เอฟ ซี แฟนคลับบางท่าน ได้เดินทางไปชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวทั้งสองเวทีเลยก็มีนะครับ และเราได้เห็นการพัฒนาของน้องต้นข้าว ซึ่งดูเพลินและสนุกมากเลยทีเดียวนะครับ โดยน้องต้นข้าวพอเวลาจับไมค์ขึ้นเวทีก็สลัดความเป็นเด็กไร้เดียงสาเป็นอีกคนละคนเหมือนศิลปินผู้ใหญ่อย่างมืออาชีพนะครับ ผสมผสานเข้ากับวงแบ็กอัพในการแสดงออกได้อย่างลงตัว อย่างมืออาชีพมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยหยอกล้อกับพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ซึ่งคุยได้ทั้งวันนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านก็มารอถ่ายรูปกันเยอะมากๆ และผมถึงบอกว่าหากคุณผู้ชมมีโอกาสก็อยากให้ไปชมน้องต้นข้าวด้านหน้าเวที ในการแสดงสดด้านหน้าเวทีนะครับ แล้วจะชอบคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวขึ้นมาทันทีนะครับ ต่อมานะครับ ก็ยังมีประเด็นที่หลายท่านก็อยากจะทราบสำหรับผลคะแนนของไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า ไทยรัฐที่สุดแห่งปี อยากให้น้องต้นข้าวติดหนึ่งในสามเพื่อก้าวไปสู่จอระดับโลกที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนปิดผลของการโหวตแบบเรียลไทม์ผลคะแนนของน้องต้นข้าวยังอยู่ในอันดับที่สอง ก่อนปิดการรายงานผลคะแนนในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ผลคะแนนของ สาม อันดับที่น่าสนใจ โดยเริ่มจากอันดับ สาม ในสาขาคู่จิ้นหญิง หญิงแห่งปี ที อาร์ สี่สิบสอง ฟรีน เบกกี้ โดยมีผลคะแนนล่าสุดในตอนนั้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด คะแนน โดยจะมีผลคะแนนเพิ่มจากเดิม หกพันยี่สิบเก้า คะแนนโหวต และคิดเฉลี่ยก่อนปิดการโหวต โดยจะมีผลคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึง สามหมื่นหนึ่งพันสี่สิบห้า คะแนนโหวต บวกจากคะแนนเดิมที่มีอยู่ ก็จะตกประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนโหวต และอันดับที่สองในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ที อาร์ แปดสิบ ต้นข้าวสุปรียา ผลคะแนนก่อนปิดการโหวตในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีผลคะแนนล่าสุดในตอนนั้น หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนโหวต โดยจะมีผลคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิมมากถึง สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนโหวต ห้า วันก่อนปิดการโหวตก็จะประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คะแนนโหวต หากคุณผู้ชมบวกจากเดิมก็จะประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสาม คะแนนโหวต ต่อมานะครับ อันดับหนึ่งในสาขา Rising Star แห่งปี ที อาร์ หกสิบสอง ฝ้ายพีรยา โดยมีผลคะแนนล่าสุดในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก คะแนนโหวต โดยมีผลคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิม เฉลี่ย สี่หมื่นหกพันหกร้อยสิบสี่ คะแนน โดย ห้า วันโดยเฉลี่ยผลคะแนนก็จะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดสิบ คะแนนโหวต และถ้าคุณผู้ชมมารวมกับผลคะแนนการโหวตล่าสุดก็คือ โดยจะมีผลคะแนน หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คะแนนโหวต และนี่ก็คือผลคะแนนโดยประมาณที่เพิ่มจากเดิม จากวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา อย่างไม่เป็นทางการ อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นฝ้ายพิรยา หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คะแนนโหวต อันดับสองต้นข้าวสุปรียา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสาม คะแนนโหวต อันดับสามฟรีนเบกกี้ ผลคะแนน หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนโหวต โดยจะเป็นผลคะแนนที่คำนวณจากผลคะแนนที่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิม และผลคะแนนข้างต้นก็อาจจะมีการเบียดแซงและการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และประเด็นสำคัญก็คือ ผลคะแนนยังไม่รวมผลจาก เอส เอ็ม เอส โดยจะมีการรวบรวมผลคะแนนอย่างเป็นทางการจากไทยรัฐอีกที และสำหรับบางท่านนะครับ อาจจะบอกว่าน้องต้นข้าวติดหนึ่งในสามแล้ว แต่น้องต้นข้าวก็มีโอกาสสูงมาก ที่จะติดหนึ่งในสามและจะต้องมาลุ้นผลจากทางไทยรัฐอีกที โดยจะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ บนเว็บไซต์ของไทยรัฐ และในความคิดเห็นของผมในตอนนี้ ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะเห็นการพลิกล็อก หากรวมคะแนนจากผลของ เอส เอ็ม เอส และคุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถลุ้นและเอาใจช่วยศิลปินที่ทุกท่านรักให้ก้าวไปสู่จอระดับโลกที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ต่อมานะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกแคมเปญที่ยังเข้มข้นอยู่ณเวลานี้ ในแคมเปญของ Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า ของช่อง เก้า เอ็ม คอท ประจำวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ และศิลปินคนไหน จะได้เป็นสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ทั้ง ห้า ศิลปินได้แก่ ซี หนึ่ง ไรอันกาดบัณฑิต ซี สอง ก้านตองทุ่งเงิน ซี สาม นันอนันต์ ซี สี่ เมธิชา ซี ห้า ต้นข้าวสุปรียา และอันดับประจำวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยผลคะแนนล่าสุดได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับ เริ่มจากในอันดับ ห้า ซี สอง ก้านตองทุ่งเงิน อันดับที่ สี่ ซี สี่ เมธิชา อันดับ สาม ซี สาม นันอนันต์ อันดับ สอง ซี หนึ่ง ไรอันการบัณฑิต และอันดับ หนึ่ง ประจำวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ได้แก่ ซี ห้า ต้นข้าวสุปรียา และนี่ก็คือการรายงานอันดับล่าสุดที่ผ่านมา และยังสามารถร่วมโหวตคะแนนเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ให้กับผู้ท้าชิงในอันดับท็อป ห้า ในสาขาที่ต้องการโหวตใน สอง ช่องทางหลัก ค่าบริการในการโหวตครั้งละ หก บาท หนึ่ง ในช่องทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ สอง ในช่องทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์รหัสที่ต้องการโหวตและส่งมาที่หมายเลข สี่หกแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้บนเว็บไซต์ของ Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า ได้เลยนะครับ สำหรับเทปของรายการดวลเพลงชิงทุนที่หลายๆท่านนะครับ ก็ต่างเข้าไปชมกันแบบจุกๆ ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งในเทปพิเศษนี้ก็จะมีความพิเศษสำหรับศิลปินรับเชิญของรายการ ซึ่งเป็นแชมป์ของรายการดวลเพลงชิงทุน ซึ่งมาเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของรายการ และความพิเศษนี้ ซึ่งนำบทเพลงเพราะๆมาพร้อมเสิร์ฟให้กับแฟนๆของรายการ อย่างมีความสุขต้อนรับปีใหม่ และได้คำชมจากคณะกรรมการในรายการอีกด้วยนะครับ จากคุณไทยธนาวุฒิยังชมน้องต้นข้าวว่า ต้นข้าวเป็นอะไรที่มหัศจรรย์และเข้ากันเป็นอย่างมาก พี่ประคองน้อง น้องประคองพี่ น่ารักทั้งคู่ เก่งทั้งคู่ โดยเฉพาะการเจริญเติบโตของต้นข้าว วิธีการพูด วิธีการคุยกับคุณแฟรงค์ หนูมืออาชีพไปแล้วลูก หลายคนเฝ้าดูอยู่นะ ซึ่งนี่ก็คือคำชมจากคุณไทยธนาวุฒิ และจะมีคำชมจากคุณชมพู่ วันนี้มาพร้อมความเป็นมืออาชีพ วันนี้ต้นข้าวเสียงสูง คือเสียงต้นข้าวมันสว่าง ซึ่งคุณผู้ชมหากเข้าไปดูก็จะเห็นอาการของคุณชมพู่ นั่นก็คือมันเกินคำบรรยายมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งคุณชมพู่ยังบอกด้วยว่า ไว้มีเวลาว่างค่อยมาร้องเพลง ให้พวกเราฟังบ่อยๆนะ คิดถึงนะจ๊ะ และนี่ก็คือคำชมจากคุณชมพู่ ต่อมานะครับ ก็จะมีคำพูดและคำชมจากครูสลาคุณวุฒิซึ่งท่านได้บอกว่า งดงามและลงตัว การนำเพลงธิดาผ้าซิ่นมาร้อง คือเป็นเพลงที่งดงาม เป็นบทเพลงที่ได้รับการยกย่องทุกวงการ ถือว่าเป็นการบูชาครู วันนี้เสียงร้องงดงาม ต้นข้าวมีความเป็นมืออาชีพมาก การร้องทุกอย่างสำหรับใครที่ติดตามต้นข้าวมา ตั้งแต่ตอนแข่งขันในรายการ เขาจะยิ้ม เขาจะดีใจไปกับหนู ถือว่าเป็นการโชว์ส่งท้ายปีเก่าที่งดงามที่สุดเพลงหนึ่ง ชื่นชมครับ และนี่ก็คือความรู้สึกของคณะกรรมการที่ได้เห็นน้องต้นข้าวในรายการอีกครั้ง และคุณผู้ชมทุกท่านก็สามารถเข้าไปชมในเทปย้อนหลังของรายการดวลเพลงชิงทุนทางช่องวันสามสิบเอ็ดได้เลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมจะชอบในเทปนี้อย่างผมอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ และจะต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมในช่องของเรา สวัสดีปีใหม่ และก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง และร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่กันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ